เช้ามื้อนี้เป็นมื้อแรกและอาทิตย์แรกของน้องณิชาที่จะไปโรงเรียน หลังจากที่กลับมาจากร้อยเอ็ด กว่าที่จะมาฮอดที่พักจุดหมายปลายทางก็ปาเข้าไปเที่ยงคืน กว่าสิได้นอนก็เกือบตีหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะจ้า ไปลูกหลาตื่นไปเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของ ดีแต่ว่าน้องณิชาบ่งอแง แม่บ่ต้องมาคุมอิหยังยาก แต่ละมื้ออยากไปแต่โรงเรียน เทอมที่แล้วบ่มีขาดเรียนจักมื้อเลยเด้ เทอมนี้เพิ่นบอกว่าณิชาจะทำสถิติอีก แม่ว่าสิเรียนไปหยังคักแน่แท้ สิเรียนไปเป็นหมอเป็นด็อกเตอร์ติ แม่นี่สิให้เป็นหมอลำอยู่หืมการเดินทางมาโรงเรียนของณิชาข่อยสิบอกว่ารถติดแฮงพี่น้อง ยิ่งช่วงเปิดเทอมใหม่ๆนี่เด้อบ่ต้องเว้าถึงเลยเมื่อยแฮงออกตั้งแต่เช้า เจ้าก็ติดตั้งแต่เช้า เจ้าสิออกสวย เจ้าก็ติดสวยคือเก่า การออกจากบ้านเช้าก็คือการเผื่อเวลารถติด แล้วทางที่ข่อยพาลูกมาโรงเรียนนี่บ่แม่นทางถนนใหญ่เด้พี่น้อง มาทางลัดจ้า ถนนใหญ่ว่ารถติดแล้ว เส้นทางลัดก็ติดบ่แพ้กันคือกัน โอ้ สูนี่ย้านกันได้ลื่นคักเนาะ กว่าสิมาส่งลูกไปโรงเรียนได้ก็ใช้เวลาหลายเติบ เปิดเทอมใหม่ๆนี่รถติดว่าแม่นเทิงเช้าเทิงแลง แล้วอีกอย่างหนึ่งเรียนพิเศษก็ยังบ่ทันได้เรียน นักเรียนก็เลิกพร้อมกันที่นี่ โอ้ยพี่น้องข่อยสิเป็นลมในแต่ละมื้อ ทางเข้าหมู่บ้านข่อยนี่หม้องหนึ่งรถก็ติดหลายคือกัน ถ้ามื้อใดข่อยมาพ้อรถติดหลายๆข่อยสิบ่ขี่รถข้ามเลนมาทางหมู่บ้านข่อยเลยข่อยสิขี่ตรงไปพู้นล่ะพี่น้อง ขี่ไปเลี้ยวเข้าตลาดแล้วจั่งกลับมา เสียเวลาแน่แต่ก็ปลอดภัยเพราะข่อยย้านแหมพี่น้องรถใหญ่มันหลายแฮงยามเลี้ยวโค้งแล้วมันเบียดมาแหมพี่น้องข่อยเลยเสียวเสียว ไปคนเดียวยังบ่เท่าใดเด้ นี่เอาลูกไปนำนี่ล่ะก็เลยกังวลแน่จะต้องระวังเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยเนาะจ้าแต่ถ้าได้พ้อถนนโล่งๆข่อยก็เอาบ่ฟังคือกันล่ะ บิดแม่มโลดแล้ว สิมาขับช้าๆคือยามรถติดบ่ได้เด้ บางเทื่อจนณิชาบอกว่าคุณแม่ขับช้าๆหน่อยได้ไหมเว้ยสิมาขับช้าได้จั่งใดมันเสียเวลาบิดเอาโลดแล้วพุ่นละฮอดหม้องรถติดยามใดพุ่นละเฮาก็จั่งขี่ค่อยๆเว้านี่ว่าบิดเอาบิดเอาฮู้บ่เท่าใดสามสิบจ้า บิดแฮงกว่านั้นบ่ได้ถนนมันโล่งได้ส่ำนี้เว้าถึงเรื่องการรับส่งลูกไปโรงเรียนนี่ข่อยก็ถือว่าโชคดีหลายเด้ที่ได้รับส่งลูกไปโรงเรียนเอง จั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นติการใช้ชีวิตในเมืองเนาะมันมีการแข่งขันกันสูง ขนาดเรื่องออกจากบ้านนี่ก็ยังต้องแข่งขันกับเวลาบนท้องถนนอีกเฮ็ดหยังก็ต้องเผื่อเวลาการเดินทางไว้หลายๆ ทั้งที่ระยะทางก็บ่ได้ไปไกลเป็น สามสิบสี่สิบ โล ยิ่งเป็นชั่วโมงที่เร่งรีบต้องเผื่อเวลาคูณสองเข้าไปอีกข่อยเห็นเด็กน้อยอนุบาลเด้ออายุประมาณ สามสี่ ขวบมารอรถรับส่งตั้งแต่ก่อนเวลาหกโมงเช้าน้องจะต้องตื่นตั้งแต่จักโมงต้องเผื่อเวลาอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเพื่อมารอรถขึ้นรถแล้วก็บ่แม่นว่าสิมุ่งหน้าไปโรงเรียนเลย ต้องไปรับคนอื่นๆอีกรถก็ติดกว่าสิฮอดโรงเรียนอู้ยคือสิเมื่อยแอแลว่ะข่อยว่า บางครอบครัวที่บ่ได้ไปรับส่งลูกเองพ่อกับแม่ก็ต้องจ้างวินมอเตอร์ไซค์ไปรับส่งลูกให้ใจต้องหนักแน่นขนาดใด ที่ต้องให้คนอื่นไปส่งลูกให้อยู่โรงเรียน ย้อนภาระ ย้อนหน้าที่ ย้อนความจำเป็นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ยังบ่รวมกับคนที่จะต้องขึ้นรถโดยสารไปเบียดกันเทิงรถกับคนที่จะไปเฮ็ดงานในตอนเช้า พอฮอดยามมื้อแลง บางคนก็บ่ได้เรียนพิเศษอยู่โรงเรียนเด้ แต่ก็ต้องมาเรียนพิเศษตามสถาบันที่เปิดสอน ถ้าบ่เรียนก็บ่ทันหมู่ บางครอบครัวพ่อแม่ก็บ่มีเวลาสอน บางครอบครัวก็สอนลูกบ่ได้ บ่แม่นหยังเด้ มันบ่ฟัง ต้องจ้างคนอื่นสอนนั่นล่ะดีแล้ว คือข้อยนี่ผู้หนึ่ง สอนการบ้านลูกยามใดสิกินหัวกันยามนั้น นางยักษ์แปลงร่างโลดข้อยนี่ นี่ล่ะคือเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคนที่เลี้ยงลูกอยู่กรุงเทพจะต้องไปจ้างคนอื่นเลี้ยงลูกให้ พ่อแม่ก็ต้องไปเฮ็ดงาน บางคนก็บ่ได้มีปู่ย่าตายายเบิ่งให้ แต่ละครอบครัวก็มีเหตุผล มีภาระหน้าที่ มีความจำเป็นที่แตกต่างกันออกไป แต่ใดๆข้อยก็เชื่อว่าทุกครอบครัวก็สู้เพื่อลูกกันทั้งนั้นล่ะ สิเอาปัญหาของคนนี้ไปเทียบกับคนนี้ก็บ่ได้เนาะ เพราะสุดท้ายแล้วแต่ละคนก็อยากให้ครอบครัวของเจ้าของสมบูรณ์แบบที่สุดล่ะ คือน้องณิชาอาทิตย์นี้ทำหน้าที่เจ้าของได้สมบูรณ์แบบที่สุดละจ้า
เย่พรุ่งนี้วันเสาร์จะได้ตื่นเก้าโมงสักทีค่ะ <laughs>